อีก 2 มื้อก็จะกลับไทยแล้วจ้า โอป้าก็วุ่นวายกับการเตรียมเอกสาร แต่โปรแกรมทุกอย่างเบนเป็นคนจัดจ้า มื้อนี้ก็ไปเจอร้านถ่ายพรีเวดดิ้งแถวบ้านงามแฮง อยากถ่ายรูปครอบครัวกับพ่อแม่อยู่สกล จัดการจองเลยจ้า ตกลงราคาเสร็จสรรพอยู่ที่หมื่นนิดๆ แต่ว่าจองไป 3,000 บาทจ้า เบนก็จัดการโอนเงินไปจองเลยจ้า โอนง่ายๆ 5 นาทีถึง ด้วยแอปพลิเคชัน ครอส โอนเงินกลับต่างประเทศง่ายๆ 5 นาทีถึง แอปนี่ใช้ง่ายแฮง บ่ยุ่งยาก กดเข้าไปเขาก็จะมีตัวเลขบอกเลยจ้าว่า เงินไทยเท่าไหร่ เงินเกาหลีเท่าไหร่ กดเข้าไปโชว์หน่วยเงินให้เรียบร้อย ง่ายแฮง กดโอนไปเลยจ้า 3,000 บาท เรียบร้อย ทักกลับไปบอกทางร้าน รออีก 5 นาทีเด้อจ้า เดี๋ยวเงินจะเข้า
เสร็จแล้วจ้า โอนเงินกับครอสง่ายนิดเดียว โอนต่างประเทศภายใน 5 นาที ง่ายนิดเดียว บ่ต้องรอ มีแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวก็สามารถสมัครได้จ้า พาสปอร์ตหมดอายุหรือบ่มีธนาคารเกาหลีก็สามารถสมัครได้เด้อ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย 100% จ้า ฝากทุกคนรอติดตามการถ่ายรูปของครอบครัวพวกเฮาที่สกลนครนำเด้อจ้า